สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินกินโยเกิร์ตกันค่ะ
เป็นลูกกันตาอะไรยี่ห้ออะไรบอกด้วย
ยี่ห้อ
เมจิ
ยี่ห้อยี่ห้อยี่สิบเจ็ดค่ะ
เมจิค่ะ
มีจินะคะ
อร่อยไหมคะเมจิอ่ะ
อร่อยค่ะ
ไหนต้องบอกเพื่อนๆซิว่าดียังไงเมจิ
แบบว่าเหมือนกินนะคะเพื่อนๆกินโยจิได้ไหมคะ
อ่ะทิ้งขยะค่ะ
นะคะ แล้วก็ทิ้งเขา
ค่ะ
ทิ้งแล้วนะคะนี่
ค่ะ
ช้อนนี้นะ นะคะใส่ช้อนลงไป นะคะ
ค่ะ
นี่ออกมาแบบนี้เลยนะคะนี่ แล้วเรามากินกันเลยค่ะ
อืม เป็นยังไงคะ ฟินไหม ฟินไหม
ฟินค่ะ
อือหือ อุ้ยหกด้วยอ่ะคุณแม่ทิชชู่ให้
เอาค่ะ
ทิชชู่เฟิร์นทิชชู่อยู่ไหน เฟิร์นทิชชู่อยู่ไหนเฟิร์น
นั่นไงบนหัว
โอเค พอแล้ววันนี้มันเปื้อนละบ๊ายบายชาว Socialcam ยังเดี๋ยวคุณแม่เช็ด
บ๊ายบาย
อ่ะ
คุณไน
จุ๊บจุ๊บยังไง
จุ๊บจุ๊บ
ไม่มองกล้องเลย มองกล้องหน่อย
จุ๊บจุ๊บ
ไหนทำไง อ่ะ มองกล้องหน่อย เอ้า ส้มฉุน